สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวถนนคนเดินสะพาน sakura ที่เราสร้างเองค่ะทุกคน หลังจากที่เรานะคะได้โพสต์ในชุมชน YouTube ไปนะคะ ว่าเราจะมาแจก ไอ ดี ก็คือวันนี้ก็จะมาแจกแล้วนะคะ แล้วก็จะมารีวิวด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนรอติดตามอ่าเป็นละครสั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาจากคลิปถัดไปเลยนะ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะคะ ตอนนี้เราปรับเวลามาประมาณสี่โมงเย็นนะทุกคน ก็มารีวิวหน้างานกันก่อนเลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะจะเป็นสถานที่จอดรถนะคะทุกคน นี่นะ ก็คือจอดได้หมดเลยนะคะ คือไอเทมมันจะไม่พอด้วยนะคะ เข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นคัดกรองก่อนเข้านะคะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันเลยนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นได้ว่าตรงบริเวณตรงนี้นะคะ จะมีต้น sakura ประดับไว้อยู่นะคะ ทุกคน คือมันจะเป็นแนวแบบขึ้นไปอะไรพวกเนี้ย คือสร้างยากมากเลยทุกคน อืม แต่ว่าเราก็สร้างได้นะคะ อันนี้นะคะสร้างไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งมารีวิวแล้วก็มาลงคลิปเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปกันเลย สามารถใช้ประกอบละครสั้นได้นะคะทุกคน แต่ว่าให้เครดิตช่องเราด้วยนะ ก็คือหน้างานจะมีบอกอยู่นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะคะ ร้านค้าจะมีอยู่ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ นี่นะ นี่เดี๋ยวเราพาดูก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงโซนแรกนะคะ ทุกคน จะเป็นโซนของคาวนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะจะเขียนว่าร้านขายหอยทอดไฟลุกนะคะทุกคน คือสร้างไม่ค่อยเหมือนต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน สามารถไปแจก ไอ ดี ให้กับคนอื่นได้นะคะทุกคน แต่ว่าต้องบอกเลยนะว่าเป็นของเรานะ แล้วก็เราอนุญาตให้เซฟได้ค่ะ นี่ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นร้านขายขนมจีบซาลาเปานะคะทุกคน สามารถตกแต่งเพิ่มได้นะทุกคน แต่ว่าระวังไอเทมไม่พอนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีที่นั่งด้วยนะคะทุกคน นี่ที่นั่ง แล้วก็จะมีถังขยะนะคะ ตรงนี้เป็นร้านขายน้ำดื่มนะคะ จะมีน้ำชาเขียวแล้วก็โค้กแล้วก็ชานมไข่มุกนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้ใช่น้ำชาเขียวหรือเปล่านะ อืม นี่นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นร้านขายขนมจีนน้ำยานะคะ ร้านแต่ละร้านจะเหมือนกันหมดเลยนะ แต่แค่แบบของที่ขายจะแตกต่างกันไปเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นร้านขายไก่ย่างไก่ทอดนะคะ เป็นร้านที่แบบต้องมีเลย นี่ มีไฟด้วยนะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นร้านขายเนื้อย่างรสเด็ดนะคะ คือมันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะทุกคน อืม ของอร่อยต้องมาก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นโซนขายขนมหวานแล้วค่ะทุกคนขายของหวานแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะมีที่นั่งแบบเป็นระหว่างช่วงๆช่องๆไปนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูร้านแรกกันเลยนะคะ ร้านขายของหวานเนาะจะเป็นร้านขายไอติมตักนะคะ ทุกคน นี่สร้างเหมือนไหมทุกคน นี่ค่ะเป็นไง ก็หาคนมาประดับเอาเองนะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ทุกคนเป็นร้านยอดฮิตเลย ก็คือว่าเราสร้างช่วงที่แบบข้าวเหนียวมะม่วงกำลังฮิตนะทุกคน อืม นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ เป็นโรตีสายไหมนะคะ ที่เด็กๆชอบมาทานนะคะ ทุกคน คือเราสร้างไม่เหมือนขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน อืม สร้างได้เท่านี้จริงๆ แล้วก็อันนี้เลย เราตั้งใจมากนะคะ มันจะเป็นไอ้เครื่องหมุนสายไหมอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะคะ เครื่องทำสายไหม เออ นี่ ก็มาดูกันได้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นร้านขายเค้กกับโดนัทนะคะ ทุกคน โดนัทก็ทำจากห่วงยางนะคะ ทุกคน แล้วก็มีขนมเค้กด้วย เดี๋ยวไปดูสองร้านสุดท้ายกันเลย ร้านนี้นะคะ เป็นร้านขายผลไม้นะคะ ก็จะมีแอปเปิลแตงโม ส้ม แล้วก็ส้มนะคะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านขายนมสดนะคะ ทุกคน อืม ไม่รู้จะทำร้านอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงปกติเลยค่ะทุกคน อืม ก็คือจบงานนะคะ เดินลงทางนี้นะคะ อันนี้เป็นทางออกนะคะ ประมาณนี้เลย ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนชมรอบๆงานเลยนะคะ เราแนะนำให้ทุกคนนะคะ ปรับเวลาเป็นตอนกลางคืนนะคะ ทุกคน อืม มา เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลย